ร่วมสนับสนุนโดย น้ำส้มสายน้ำผึ้งซิริชิน อร่อยจริงต้องลอง สิ้นสุดการรอคอยสำหรับใครที่กำลังตั้งหน้าตั้งตารอชมภาพยนตร์เรื่อง มนต์รักดอกผักบุ้ง ที่นำแสดงโดยเหล่าซุปตาอินดี้ เต้ย อภิวัฒน์เจนนี่ ลิลลี่ ได้หมดถ้าสดชื่น ไพศาล ขุนหนู พลตรี แสงมณี และกำกับการแสดงโดยขุนพลเพลงใต้เอกชัย ศรีวิชัยค่ะ หลังจากโดนพิษโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องเลื่อนกำหนดฉาย ล่าสุดจัดงานเปิดตัวภาพยนตร์ในรูปแบบ New Normal แจ้งให้ทราบว่าตอนนี้พร้อมฉายให้ชมแล้วทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
เมื่อถึงวันนี้อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดก็ต้องสู้นะครับเพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หลักผู้ใหญ่ในเมเจอร์เองก็ ก็ก็รู้ว่า เหตุการณ์อย่างนี้มันควรจะอะไรเป็นยังไงแต่ว่าในเมื่อหนังของค่ายอื่นๆเขาก็ไม่ได้มาลงทีนี้โรงเปิดไปแล้วมันก็จำเป็นที่จะต้องต้องฉายภาพยนตร์ที่เป็นของบริษัท ซึ่งตัวพี่เองก็ ไม่ไม่รู้จะจะบอกว่ายังไงก็ก็สุดแล้วแต่ทางผู้ใหญ่ ซึ่งผู้ใหญ่ก็ถามว่าสู้ไหมพี่บอกว่าพี่สู้อยู่แล้วครับหนังน่าจะได้ฉายนานนิดหนึ่งกว่าปกติแล้วก็ รอบทั้งหมดก็น่าจะเทรอบได้เพราะว่ายังไม่มีหนังเรื่องอื่นเข้าอันนั้นก็น่าจะเป็นจุดที่จุดที่ดีนะครับแล้วหลังจากสิ้นเดือนไปก็น่าจะ น่าจะ full scale หลังจากสิ้นเดือนไปก็น่าจะเต็มเต็มเต็มที่แล้วเราก็ไปได้วันหยุดอีกช่วงวันที่สี่ ไปยาวๆอีกก็ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีครับผมคืองานภาพยนตร์ของพี่เอกเนี่ยพี่ก็ได้รับรางวัลมาทั้งสองเรื่องเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความรู้สึกว่ามันน่าจะถนัดในตัวเองสองเรื่องนั้นเป็นเรื่องของวัฒนธรรมล้วนๆแล้วก็เป็นดราม่าซะหนักแต่นี่จะเป็นเป็น comedy แต่ก็ยังเน้นเส้นเรื่องเน้นเรื่องของความรักเป็นหลักคิดว่า มันมันฮา <laughs> อ่าคิดว่ามันมันน่าจะโอเคแล้วก็มันมันก็ต้อนรับความเครียดของคนที่ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในเวลานี้ได้ดีเลยครับ
อะฮะ เรียกว่าเอาน้อง ๆ ที่มีชื่อเสียงในโลก Social มาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะพี่
ทั่วฟ้าเมืองไทยพี่ว่าหมดแล้ว เพราะนักร้องใต้ที่ สองสามร้อยล้านวิวก็มากองกันอยู่ที่นี่หมดแล้วแล้วก็ครูเต้ยนะครับแล้วก็พี่หม่ำแล้วก็รุ่นใหญ่ๆก็เป็นพี่ไทยพี่อาภพรพี่สามารถแล้วพี่บาสโอ้โหเยอะฮะเยอะ
เรื่องนี้ น้องลิลลี่กับเจนนี่มาเล่นแสดง
พี่เอกว่าถ้าพี่เอกทำหนังอะพี่อยากได้นางเอกที่ไม่กินน้ำส้มอะคือเราอยากได้นางเอกที่แบบว่าจีบผู้ชายอะคือสังคมปัจจุบันนี้มันเป็นอย่างนั้นมันพี่ก็อยากจะถ่ายทอดแบบนั้นอะคือเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาก็จีบผู้ชายได้อะแต่ในส่วนของความเป็นพ่อ คนที่เป็นพ่อก็ยังมีความเป็นพ่อยังเป็นความหัวโบราณอยู่เพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้ก็จะสะท้อนคนสองมุมในความรู้สึกของพี่นะอันนี้อันนี้พูดจากใจเลยคนเดินออกจากโรงหนัง แล้ว ชื่นชมสิ่งที่เราทำว่าเราทำหนังดีเราทำหนังเป็น แค่นี้พี่พอใจแล้ว แค่นี้พี่พอใจแล้วจริงๆเพราะฉะนั้นภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ก็เหมือนกันถ้าทุกคนเดินออกจากโรงแล้วก็ว่าไม่ด่าเราอะ ไม่ด่าเหมือนตอนที่เขาด่าก่อนที่เขาจะดูอะ <laughs> ก็พี่ก็ภาคภูมิใจแล้วครับ ก็อยากจะฝากท่านผู้ชมนะครับว่าวันนี้เวลานี้ เรา อยาก อยากให้ความสนุกสนานและก็เสียงหัวเราะกลับมา โดยการที่ พาลูกพาครอบครัว เพราะภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่มีคำทะลึ่ง สามารถชมได้ทั้งครอบครัว แล้วก็ มาดูความรักของครอบครัวแล้วมาสนุกสนานร่วมกัน ก็เป็นภาพยนตร์ฮาของครอบครัวแห่งปี ก็อยากจะฝากท่านผู้ชมให้มาช่วยกันอุดหนุนภาพยนตร์ไทยเรื่องมนต์รักดอกผักบุ้งเลิกคุยทั้งอำเภอด้วยครับ
อ้าว เอฟ ซี ของซุปตาอินดี้ทั้งหลายจ๋าอย่าลืมไปชมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย